อ่าครับ สวัสดีครับ มาพบกันใน State of Survival กับด่านของ แดริล ด่านที่ สิบเอ็ด อ่า ซึ่งวันนี้ผมจะเอาให้ครบด่านเลย อ่า ก่อนที่จะเข้าไปก็เดี๋ยวขอแวะสักนิดหนึ่ง อ่า สารคดีเอาตัวรอด อ่าฮะ ผมก็จะเหลืออยู่อีกแค่นิดหน่อยกับความสำเร็จลับ คิดว่าความสำเร็จลับนี่คงจะยังหาไม่ได้ อ่า ยังไม่ ยังไม่มั่นใจ ไม่รู้ยังไงครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ ส่วนของที่แลกรับก็ อ่า จะมีบ้านสุนัข อ่า แล้วก็ อ่า ปั่นไฟ ไฟเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ ส่วนอันนี้เป็นดอกกุหลาบ อ่า เผื่อใครที่ยังไม่แลกครับ อ่า ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไง อ่า กุหลาบครับนี่ กุหลาบจะเป็นของตกแต่งแบบนี้ครับ ก็ ก็สวยดีอยู่นะ ผมว่า บ้านหมาครับ เป็นบ้านหมาเล็กๆ นี่ครับ บ้านหมา ถ้าปล่อยทิ้งไว้สักพักก็จะมีสุนัขวิ่งออกมา แล้วก็จะมีนี่ครับ น้องน่ารัก กำลังลดหุ่นเลย ลดความอ้วน <laughs> แล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ อ่าฮะ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ เป็นของตกแต่งเล็กๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าด่าน สิบเอ็ด กันเลย อ่า จะได้รู้กันไปว่าจบแล้วเป็นยังไง หรือหาของลับจากไหน อ่า ซึ่งตอนนี้ผมก็ อ่า ใกล้จบเต็มทนแล้ว อีกสองด่าน ไป ลุยกันเลย คนอื่นเขาจบกันไปหมดแล้ว เหลือแต่ผมนี่แหละครับ ช้า อ่า จริงๆไม่ใช่เลยครับ ผมติดงานด้วย ติดภารกิจค่อนข้างเยอะ ก็เลยช้า ทั้งๆที่เริ่มแรกมาวันแรกนี่ผมนำก่อนเลยคนแรก โอเคครับ ด่าน สิบเอ็ด มาลุยกันเลย ผมเป็นประเภทว่าลุยอย่างเดียว ไม่ ไม่สนอยู่แล้วว่าเป็นยังไง ไม่ต้องกินครับ สำหรับผม เน้นลุยอย่างเดียวครับ คุยแนะนำเธอ อ่า แนะนำเพิ่มหน่อย อ่า ไม่ต้องยอมแพ้ ไป จะได้รู้กันครับว่าด่าน สิบสอง มีอะไร ถ้าเกิดว่ามันรีใหม่หรืออะไรยังไงก็จะได้รู้ครับ จะได้ อ่า ทันท่วงทีด้วย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมจะแจกโค้ด เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดเพิ่มอีกโค้ดหนึ่ง สำหรับไปใส่รับของรางวัลกัน ปล้นเลยครับ อ่า พอดีเพิ่งนึกอะไรออก อ่า สำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ อ่า เคยมี อ่า น้องใหม่ถาม ว่า เออ พี่ อ่า หนูเล่นเนี่ย อ่า มันมีตัวแมดดี้ อ่า แล้วก็มี อ่า สิบโทโจนัส อ่า แล้วก็นิโคล่า แล้วก็เจฟ อ่า ทิซ่า ที่เป็นตัวเริ่มแรกต้นๆ อ่า เป็นเจนหนึ่งกับเจนสอง อ่า น้องถาม น้องก็ถามว่าจะเอาตัวไหนก่อนดีพี่ อ่า ผมแนะนำให้ครับ อ่า เจนหนึ่ง เจนหนึ่งนี่เอาแค่แมดดี้ตัวเดียวก็พอครับ สำหรับลักกี้กับ อ่า เล อ่า เป็น เป็นตัว วี ไอ พี มันค่อนข้างแพงครับ แต่เท่าที่ผมรู้มาว่าเซิร์ฟ อ่า ห้าร้อย เป็นต้นไปรู้สึกว่าลักกี้กับเลจะแจก แต่ก็ต้องเติมเอาอยู่ดีครับ ถึงแม้จะแจกแต่ยังไงก็ต้องเติม อ่า ส่วนเจนสอง อ่า เจนสองนี่เอาแค่เจฟก็พอครับ เพราะว่าเจฟนี่ใช้ได้ยาวๆ แล้วเดี๋ยวก็ไปใช้อีกทีนู่นเลยครับ เจนห้า เก็บชิ้นส่วนสีทองเอาไว้เยอะๆครับ ไปเอาเจนห้าเลย ถ้าเกิดแบบคนอดทนรอหน่อย เอาเจนหกไปเลยก็ได้ครับ เพราะยังไงก็เจนหนึ่ง เจนสอง มันไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนเจนสาม เอาแค่แอดตัวเดียว ถามกัน ถามกันมาเยอะครับว่าจะเอาตัวไหนดี งั้นเอาไว้เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปวิดีโอ เอาลงให้ดีกว่า ว่า เจนหนึ่ง เจนสอง เจนสาม ควรเอาตัวไหนดี และไม่ควรเอาตัวไหนสำหรับสายฟรีนะครับ ส่วน ท่านที่เป็นสายเปย์นะมีกำลังจะเติม ผมว่าอย่างน้อยๆก็ ต้องมีจัดกันมาหลายตัวแน่นอน เอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอตอนหลังให้ก็แล้วกัน นอกเรื่องไปหน่อย ไปเลยแล้วกัน จะจบด่านแล้ว ไม่ ไม่สนแล้ว ลัคกี้มีอะไรบ้างเนี่ย กุญแจ เอาไปเลย อุ้ยร้อยห้าสิบแล้วจะเต็มแล้วนี่ โอ้จะเต็มแล้วอ่ะ ร้อยห้าสิบสองแล้วอ่ะ อีกสี่อันเต็ม โอเคครับ จะได้พิสูจน์กันให้เห็นครับว่าการที่กระเป๋าเราเต็มมันเป็นยังไง โอเคครับ จะได้เห็นนี่แหละ จะได้เห็นนี่แหละครับวันนี้เลย อ่า ไหน ไหนๆก็จะได้เห็นแล้ว ผมทำให้ดู ทำให้ดูเลยครับ อ่ะ ร้อยห้าสิบสี่แล้ว อีกสองอันเต็มแน่นอน จะได้เห็นครับว่ากระเป๋าเต็มมันมันแย่ขนาดไหนครับ ร้อยห้าสิบห้าแล้ว เอาละจะได้เห็นกันแล้วว่ากระเป๋าเต็มเป็นยังไง เทรด แลกไปเลยดีกว่ามั้ง ยังไงก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วไป ใช้ไปเลยเนี่ย ไป มันจะได้ล้นกระเป๋า เออ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยุดให้ก่อน อ่า โอเคนะครับ เราจะเห็นว่า อ่า มันไม่พอ มันต้อง มันต้องวิ่งไปอีกหน่อย กระเป๋าหนัก อ่ะ โอเคครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่าคุณจะเสียพลังชีวิตต่อเนื่อง เมื่อคุณน้ำหนักเกิน อ่า มันบอกเอาไว้เลย สังเกตดูดีๆครับ เลือดเราจะค่อยๆลดเรื่อยๆ ปกติเราหิวก็ลดอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ ยังจะมาลด จากที่ ลบความช่วงซิงโล อ่ะ ร้านค้าออนไลน์ไม่มี อ่ะ โอเค ปกติวิ่ง อ่า พอเราหิวมันก็ลดอยู่แล้ว แต่คราวนี้ยิ่งกว่าอีกครับ คือ ลดจากที่เราบรรทุกน้ำหนักเกิน เห็นไหมครับ มันจะลดเรื่อยๆ ลดเรื่อยๆ ลดเร็วมาก ลดไวมากครับ อืม ไม่ดีแน่นอน ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นต้องผลาญอาหารออกไปครับ ให้ทำให้กระเป๋ามันเบา ทำให้เห็นเลยครับ มันไม่เสี่ยง ไม่ควรเสี่ยงครับ อาจจะทำให้เราตายได้ทุกเมื่อ โอเคครับ ด่านที่ สิบเอ็ด ก็เป็นอันจบลงแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันด่านที่ สิบสอง เลย จะได้ไปไวๆ โอเคครับ วิดีโอด่านที่ สิบเอ็ด นี้ก็ขอจบลงเท่านี้ครับผมครับ ขอบคุณครับ